บันเทิงคดีหมายเลข1สัมภาษณ์เล็กจุลจักรวันที่ 5 มกราคม 2557 ถ้าเรียกกันตามบรรดาศักดิ์เนี่ยจริงๆแล้วผมต้องเรียกคุณว่าอะไร
นายจุลจักรจักรพงศ์
นายแค่นั้น
แค่นั้นครับมันจบที่แม่ผมฮะ เพราะว่า
แล้ว
เรื่องยศต่างๆเนี่ยมันผ่านไปทางผู้ชายถ้าผ่านมาทางผู้หญิงอย่างเดียวมันค่อยลดระดับลงมาเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ ถ้า แม่ผมมาเป็นพ่อผมผมก็คงเป็นหม่อมหลวง แต่ในเมื่อแม่ผมเป็นผู้หญิงและพ่อผมเป็นฝรั่งคนธรรมดา ก็เลยเป็นแค่นาย ซึ่งผมว่าดีแล้ว
เพราะเป็นเรื่องถกเถียงกันในอินเทอร์เน็ต บางคนก็มาอธิบายค่อนข้างเยอะว่าเฮ้ยคุณไม่รู้หรอกเนี่ยจริงๆแล้วอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้คนนี้ก็ เฮ้ยไม่ใช่มั้งเลยผมเห็นเต็มกระทู้เลยเป็นข้อข้องใจที่จะมาถาม
นายครับนายเฉยๆเมื่อก่อนก็เด็กชายครับ
อ๋อ อนาคตก็ลุง
ครับ
แล้วชื่อฮิวโก้จุนอเล็กซานเดอร์เลวีใครตั้งให้แล้วมันมีความหมายแบบเหมือนชื่อคนไทยไหมแบบนาย สุเทพนายธวัชชัยนายสัญญาอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีความหมายที่ชัดเจนเท่ากับชื่อไทยที่มีความหมายที่แปลได้ตรงๆชื่อฝรั่งมักจะเป็นชื่อ ที่เขาใช้กันมาก่อนส่วนมากนามสกุลฝรั่งบางนามสกุลจะมีความหมายแต่ชื่อ ที่เขาเรียกว่า first name เนี่ยไม่ค่อยมี ส่วนมากก็เป็นชื่อจากไบเบิลหรือชื่อจากประวัติศาสตร์หรือชื่อจากถนน อันนั้นเป็นชื่อในพาสปอร์ตอังกฤษผมตอนที่ผมในใบเกิดผมก็คือ ฮิวโก้จุลาอเล็กซานเดอร์ลีวี ชื่อกลางนี่ก็ ฝรั่งหลายคนก็จะมีชื่อกลาง ซึ่งบางทีจะเป็นชื่อญาติหรือชื่อปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ย เลยผมก็มีชื่อจุลาด้วย
โรเบิร์ตเนสตามาเล่หรือว่า
ใช่
จอห์นวินสตันเลนนอนใครวะ
ใช่
วินสตันด้วยวะ
วินสตัน ก็แต่ส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตมันก็จะเป็นชื่อที่ตอนแรกเขากะจะตั้งชื่อนี้แหละแต่ว่าไม่ผ่าน เลยก็เอาไว้เป็นชื่อกลางแล้วกัน
อ๋อ ไม่รู้กว้างไปหรือเปล่าช่วงนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีกิจกรรมอะไรไหมพิเศษครอบครัวหรือว่าทำอะไร
ผมก็พา ลูกกับเมียไป ร่วมฉลองไปกินข้าวไปอะไรกับพวก ที่บ้านญาติผม แต่ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษมากเพราะว่าลูกก็ยัง3 ขวบเองก็อยู่ถึงเที่ยงคืนไม่ไหว เลยก็ไม่มีข้าวดาวไม่มีอะไรเราอยู่กันที่ระยองก็ ลูกก็ได้นอนดึก กว่าปกติแล้วก็เข้านอนมันก็มีแค่นั้น
โรงแรมรีสอร์ทหรือบ้านพักส่วนตัว
รีสอร์ท
นึกว่ามีบ้านหลายหลัง
ไม่
แล้วชีวิตเปลี่ยนไหมตั้งแต่มีครอบครัวมีลูก
แน่นอน แน่นอนการจัดลำดับความสำคัญของผมก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าแล้วมันก็ทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นพอมีลูก โดยเฉพาะพอมีลูกพอมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวก็มีผลกระทบนอกจากต่อการตัดสินใจการใช้เวลาว่าจะเลือกที่จะใช้เวลากับอะไรแต่พอมีลูกมันยิ่งมากขึ้นเพราะว่า มันเป็นเรื่องของทั้งความจำเป็นและความถูกต้องด้วยเราก็อยากจะเป็นพ่อที่ดีแล้วมันก็จำเป็นมันมีบางเรื่องที่จำเป็นต้องทำจำเป็นต้องดูแลจำเป็นต้องเลี้ยงจำเป็นต้องให้ลูก ต้องพาไปหาหมอต้องทำอะไรเยอะแยะ เลยมันก็เรื่องอื่นๆที่เมื่อก่อนอาจจะทำกันก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำ เลยนอกจากงานกับลูกกับเวลาที่เหลือก็ให้กับแฟน ก็ต้องตัดไปหลายอย่างเหมือนกัน
แบ่งเวลายังไง ใคร เลี้ยงลูก มากกว่ากัน มีพี่เลี้ยงหรือว่า
มีพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยงด้วยเพราะว่าทั้งผมและภรรยาก็ทำงานแต่ เรา งานเรามันก็ไม่ได้โดยเฉพาะงานผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานประจำ มันบางทีก็จะมีงานเยอะอย่างช่วงธันวาก็จะงานเยอะออกไปเล่นดนตรีออกไปอะไรบางทีผมก็ต้องไปทัวร์ที่อเมริกา เลยตราบใดที่ผมไม่ทำงานผมก็จะอยู่กับลูกซะส่วนใหญ่ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะต้องออกไปรบต่อเมื่อไหร่
ลูกนี่เลี้ยงนมแม่ป่ะ
ปีหนึ่ง ดี เท่าที่ผมเห็นนี่คือ ดีเขาก็โตเขาก็ฉลาดแต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเลี้ยงด้วยนมผงเขาอาจจะโตอาจจะฉลาดอาจจะไม่ป่วยเหมือนกันก็ได้แต่ว่าเห็นชัดๆ ว่าดีสำหรับเขา ถ้าเป็นไปได้แต่ว่ามัน ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องทำงานต้องทำอะไรเยอะหรือว่าร่างกายไม่อำนวยความสะดวกมันก็ไม่มีผิดถูกหรอกนมผงก็ไม่ได้เป็นพิษหรอก
ตอนนี้กี่ขวบแล้วลูก
3 ขวบแล้ว
เร็วมาก
ใช่
แล้ววางแผนอนาคตของลูกไว้ยังไงอยาก
อยากให้เรียนเมืองไทย
เรียน โอ้โห
อยากให้เรียนเมืองไทยก่อนให้
ยังไม่ได้ถามเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละอนาคตที่ของลูกมันก็มีอยู่แค่นั้นก็คือการศึกษานอกจากนั้นอนาคตก็คือเล่นกินขี้นอน
ก็เหมือนหลายคนสงสัยไงว่าแบบ
วิ่ง
ก็เห็นเล็กเรียนเมืองนอกแต่ก็เรียนไทยก่อนใช่ไหมล่ะก่อนไปเมืองนอก
ใช่เรียนไทยก่อนให้อ่านออกเขียนได้ให้เพราะเขาเกิดที่เมืองไทยเขาเป็นคนไทยในที่สุดวันข้างหน้าไกลๆเขาก็ต้องมาดูแล เรื่องต่างๆที่ครอบครัวเรายังมีอยู่ในประเทศนี้เพราะฉะนั้น ความเข้าใจภาษาไทยและความเข้าใจความเป็นคนไทยของตัวเองเนี่ยสำคัญมากผมไม่อยากให้เขาเป็นลูกครึ่งที่ไม่มีวัฒนธรรมสักฝั่งหนึ่งเลย ผมรู้สึกว่าบางทีการเป็นลูกครึ่งนี่ก็มันก็ง่ายตรงที่ว่าเราก็เลือก สองประเทศเอ๊ะเราจะอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้มันก็เป็นความโชคดีแต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะเป็นเกิดความสับสน แล้วบางที จะเกิดความไม่ใส่ใจกับภาษาเพราะว่าต้องแบ่งสมองไปสองภาษาทั้งที่ สมองมนุษย์มันก็สามารถบริหารสองภาษาได้สบายมากยิ่งตอนเด็ก เพราะฉะนั้นผมอยากให้ภาษาไทยเขา คล่องแคล่ว ชัด เท่ากับเด็กไทยทั่วไป เพื่อที่จะไม่โดนเอาเปรียบหรือดูถูกในอนาคต
มันมี พวกผมนี่ก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอย่างเช่น เพื่อนสาวๆไปได้สามีฝรั่งกันไปอยู่เมืองนอกก็เคยถามว่าเดี๋ยวนี้มึง
อืม
ฝันเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่า เราไม่รู้
อ่า
<laughs> อย่างลูกเล็กเนี่ยน่าจะกลายเป็น ลูกครึ่งนานาชาติเลยนะ
ใช่เพราะว่า
ถ้าตามสายเลือดแล้ว
เยอะเพราะว่า
ทางภรรยาด้วย
ใช่ฝั่งแม่ก็มีเลือดปากีสถานด้วย เลยก็
กี่ชาติเนี่ย <laughs> อยู่ในสายเลือดลูก
ฝั่งผมเนี่ยนะ มันก็แล้วแต่ถ้าจะนับยิวเป็นเชื้อชาติหรือเปล่าเพราะฝั่งพ่อผมเป็นยิวรัสเซีย โดยกำพืชนะ แล้วก็แต่ก็เป็นคนอังกฤษอะแหละ ก็เป็นฝรั่ง แต่ฝรั่งมันก็มีหลายรสเหมือนคนไทยก็มีหลายรสชาติอ่ะมันมีไทยเหนือใต้มอญลาวเขมรเสียม <laughs> เยอะแยะ เลยลูกผมก็คงประมาณ7เชื้อชาติแหละ
เจ็ดเลยอะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเรามานั่งแบ่งนะคนเราเนี่ยทุกคนแหละก็คงเป็นพันสายลุงอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าแบบกลับไปไกลพอในเรื่องของประวัติของครอบครัวแต่ละครอบครัวมันก็คงไปนอกประเทศนี้แหละ แล้วคำว่าไทย ถึงเราไม่คงไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าคุยเท่าไหร่แต่คำว่าไทยก็ไม่ใช่เชื้อชาติด้วยซ้ำมันเป็นอาณาเขตการเมือง เพราะว่ามันเราไทยนี่มันไม่ได้เป็นเผ่าหรือเป็นสายเลือดหรือเป็นสายพันธุ์ไทยนี่เป็นประเทศใหม่
พันสายลุงน่าสนใจ เหมือนชื่อรายการพี่นกเมธีสุวกุลนะ นั้นพันแสงลุง
ถ้าจะให้แบบว่า ดูติดดินกว่านั้นก็คือพันทางเลยละครับ
คุณแม่และภรรยาของเล็กเนี่ย บ่นอะไรเรื่องของเล็กมากที่สุดอาจจะเป็นนิสัยหรืออะไรเนี่ยที่บ่นมากที่สุด ไม่ถามว่านิสัยเสียในตัวเล็กคืออะไรหรอกแต่ต้องเอาสองคนเนี้ยเป็นตัวหลัก
ก็คงเป็นความ ใจร้อนของผมแล้วก็ ผมบางทีจะเป็นคนที่รีบตัดสินใจ แล้วก็ดื้อผมไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆถ้าผม แถลงนโยบายแล้วเนี่ยมันยากที่จะถอน ด้วย เรื่องแบบที่ผมพูดว่าไม่ลูกจะไม่ทำอย่างนี้หรือผมจะไม่ทำอันนี้ผมไม่อยากคุยกับคนนี้หรือไม่ทำไมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือก็จะเหมือนเด็กดื้อบางทีผมเชื่อว่าเขาก็คงเป็นเรื่องที่น่ารำคาญที่สุดของนิสัยผมก็คือความดื้อและความใจร้อน หงุดหงิดง่าย โดยอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาก็อาจจะหงุดหงิดเหมือนกันแต่เก็บอาการด้วยความเกรงใจด้วยความเป็นผู้ใหญ่
เอาเบาๆบ้าง เดี๋ยวนี้เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างล่ะ
ผมเลี้ยงปลามังกรผมเลี้ยงมานานมากแล้วตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยตอนนี้ก็โตเท่าแขนละ แล้วก็มีปลาตะเพียนตัวเล็กๆในตู้ ในสวนแต่นั่นคือที่คอนโดผมนะผมไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่แต่ที่นี่ก็ยังมีเต่าที่ผมเลี้ยงไว้แล้วก็ยังมีแมวหลงจากยุค
ไม่ได้นอนนี่หรอ
ป่า นานละ
ก็เห็นเมื่อก่อนตามหาปลาเสือตอเจอยัง
ไม่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสัตว์สงวนด้วยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันคงไม่ควรเอามาเลี้ยงแล้วล่ะ แต่ว่าเคยเลี้ยงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มีช่างมาออกเหล็กแล้วก็รู้สึกว่าแก๊สจากการออกเหล็กเนี่ย มันตกลงไปในสระแล้วปลาทุกตัวก็ตาโปนหมด แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าการเลี้ยงสัตว์นี่มันก็นอกจากสัตว์บางชนิดที่ถือว่าเพาะพันธุ์มาสำหรับการเลี้ยงเนี่ยผมเริ่มอึดอัดใจกับมันนิดนึงแล้วเมื่อก่อนผมจะเลี้ยงกิ้งก่าเลี้ยงอะไรแต่สัตว์พวกนี้ไปอยู่ในป่าน่าจะดีที่สุด แล้วก็ ตะกรวดก็ วารานุส Gold and Silver ก็ขึ้นมาที่บ้านเราบ่อยเลยถ้าอยากจะเห็นสัตว์พวกนี้ก็ได้เห็นแหละแต่ไม่ต้องถึงกับเลี้ยงหรอกมันอยู่ของมันได้
ขึ้นมา ทักทาย
ใช่ มันเป็นสัตว์นำโชคสำหรับผม
ช่วงปี54เนี่ยน้ำท่วมที่นี่ไหม
ท่วมครับก็ท่วม ตรงศาลาแล้วก็ เข้ามาในสวน
ช่วงนั้นอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทย
อยู่เมืองไทยครับอยู่เมืองไทย
เหมือนชาวไทยทุกคนที่เฝ้าบ้าน
ก็ ใช่ก็เป็นห่วงอะครับก็เป็นห่วงเพราะว่าเราก็อยู่ริมแม่น้ำบ้านเราก็เป็นบ้านไม้ใต้ถุนก็ของเพียบ แล้วแถมที่เรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเรามีปลาชะโดตัวหนึ่งที่เราเลี้ยงอยู่ในบ่อซึ่งปลาชะโดก็ถ้าใครรู้จักเรื่องปลาก็รู้ว่านี่เป็นปลาที่นิสัยแย่ที่สุดในโลก ผมก็กลัวมันจะหลุดออกมากัด ผมและพนักงานแล้วก็หรือหลุดออกไปในถ้าน้ำมันขึ้นมาถึงถนนมันอาจจะหลุดออกไปกัดเด็กกัดอะไรผมก็ ที่ผมเตรียมรับมือที่สุดก็คือทำยังไงถ้าน้ำมันถึงบ่อแล้วปลาชะโดหลุดออกมาเนี่ยผมก็คงต้องฆ่ามัน
ฟาร์มจระเข้เขาหลุดกันเป็นพันๆตัวเขายังไม่กังวลใจเท่าเล็ก
ผมรู้สึกว่าจระเข้นิสัยไม่แย่เท่าปลาชะโดครับ ผมเชื่อว่าจระเข้มันคงกลัวคนนะปลาชะโดไม่กลัวคนนะ ปลาชะโดนี่ไม่มีความปราณีนะครับ
มาเรื่องดนตรีบ้างดีกว่า เน็กหัดเล่นกีตาร์เมื่อไหร่อ่ะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย ชุดแรกๆ10อัลบั้ม10ล้อนี่ก็ไม่เห็น เล่นเห็นถือแต่แทมเบอรีนเคาะอย่างเดียวกับร้องอย่างเดียว
ใช่ ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นมือกีตาร์มันเล่นด้วยความจำเป็นพอสิบล้อเริ่มมีพอพี่เอเข้ามาในสิบล้อเนี่ย
พี่เอพอส
พี่เอพอสเข้ามาอยู่ในสิบล้อแล้วก็เริ่ม ไอชุดสองไม่เท่าไหร่แต่ชุดตามมาเนี่ยเริ่มมีพวกลายประสาน ที่ระหว่างมือกีตาร์สองคนที่เป็นลาย lead ทั้งคู่ประสานกันเนี่ย ส่วนภาค rhythm ก็จะ drop ออกไปผมก็เลยจำเป็นต้องมาตีคอร์ดไม่งั้นก็ต้องจ้างมือกีตาร์อีกคนหนึ่ง แล้วก็ ตอนไปเมืองนอกก็มีมือกีตาร์แต่เขาเล่น lead เขาต้องเล่นพวกเสียงรายละเอียดเลยมันจำเป็นที่ผมจะต้อง ตีคอร์ดแถมตอนแต่งเพลงอยู่คนเดียวก็เริ่มแต่งเพลงเองได้กับคอร์ด7คอร์ด ที่มีอยู่ก็เป็นความจำเป็นผมยังคงต้องเรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องมากกว่ามือกีตาร์แต่ก็เล่นได้
เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีความจำเป็นกับการแต่งเพลง เพราะว่า ถ้า อย่างครูเพลงหลายคนผมก็ว่าเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะแต่
อืม
อาจจะเขียนเนื้อร้องเนื้อหาได้ดีแล้วก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนทำทำนองอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราได้ทั้ง
ใช่ ใช่ ผมเป็นคนผมทำนองผมได้อยู่แล้วแล้วก็เนื้อร้องพอเป็นภาษาอังกฤษผมก็รับผิดชอบเองหมด เลยก็แค่ต้องมีอะไรให้ปูพื้น ให้ผมร้องทับได้เพราะเพลงผมก็ไม่ได้ซับซ้อนหรือ ใช้ทางคอร์ดที่แปลกใหม่มากมันก็ยังยึดอยู่ในคันทรีจอห์นนี่แคชก็ไม่ได้เป็นมือกีตาร์ที่เก่ง
ร่วมงานกับปามี่เป็นไงบ้างอ่ะผมว่า ดูแล้วเคมีมันใกล้ๆกันดี
ก็เป็นอะไรที่ดีมันเป็นอะไรที่อุ่นใจพอเรารู้สึกว่าเออมีคนศิลปินที่เป็นคนดังและเป็น pop star จริงๆที่ สนใจที่จะมาทำงานกับเราหรือเรามี